ให้ดูเบื้องหลังนะคะว่าก่อน อ่า กว่าที่เราจะเจอกันนะคะ เราต้องทำการตลาดแบบไหนนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเฉพาะงานของแหม่มเองนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะทำการตลาดขายที่ดินสำหรับบ้านสวนก่อนนะคะ เนื้อที่ เนื้อที่ สี่ไร่ สองจุดหก ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านหอกลอง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม เขาก็จะมีบ่อปลาด้วยนะคะ แปลงนี้ เป็นที่ดินที่ถมแล้วบางส่วน สวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีแปลงนานะคะ แล้วก็มีส่วนที่แบบถมแล้วนะคะ อันนี้เป็นสระหรือเปล่า อ่า อันนี้นะคะ อันนี้คุณผู้ชมเห็นแต่แบบแหม่มไปรีวิวที่ดินใช่ไหมคะ แต่เรามีการทำการตลาดให้ลูกค้าเนี่ยหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่แหม่มได้ทำการขายนะคะ คุณผู้ชม หา หาเจ้าของท่านใหม่มาให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของเดิมนะคะ เดี๋ยวดูรูปก่อนว่าลงถูกไหมอันนี้เดี๋ยวแก้ไขรูปนิดนึงนะคะ ตอนนี้แหม่มก็กำลังทำการตลาดให้กับลูกค้านะคะ ที่ฝากขายที่ดินนะคะคุณผู้ชม อยากจะ นำเสนอข้อมูลนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ว่ากว่าเราจะหากันเจอนะคะ โอ้โฮ เราต้องแบบ หากันหลายช่องทางเหมือนกัน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ แชร์ข้อมูลของการทำงานขายนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะหากันเจอนะคะนอกจากงานขายของแหม่มจะไปรีวิวบ้านแล้วก็ที่ดินให้ลูกค้าได้รับชมแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการทำงานก็คือว่าเราต้องทำการตลาดเพื่อให้ลูกค้านะคะได้รู้จักทำเลบ้านแล้วก็ที่ดินที่เจ้าของฝากขายนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้แหม่มก็ทำข้อมูลการขายให้ลูกค้าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ปกติไม่ได้ไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ชมเบื้องหลังนะคะแต่ว่าวันนี้อยากจะแบ่งปันข้อมูลของการทำงานนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ